อย่าคิดว่า ตัวเองเป็นได้แค่ผู้ให้ เราควรได้รับ นะ กำลังใจหรือ คำดีๆสิ่งดีๆและคุณค่าจากคนที่เราบอกว่ารักค่ะเช้าวันนี้วันพฤหัสเนาะที่21ตุลานะคะฝนตกลมแรงตัวยายจ๋าเองมาทำงานนะคะสงสารแต่ฝรั่งน้อยเนาะก็ลูกชาย9ขวบแต่ยายดาเนี่ย5ขวบนะคะยายดาเจ้าตัวเล็กโอ้โหฝนตกลมแรงแบบนี้8โมงสาธุสาธุก็ขอให้ลมเบาหน่อยเนาะ
ดีค่ะพี่น้อง
ฝนก็ลดหน่อยนะคะเพราะว่าทวด ปู่พ่อปู่ยายจ๋าต้องไปส่งเด็กๆที่โรงเรียนนะคะโทรตามเหมือนกันบอกว่าใส่เสื้อยัดหนาๆปิดคอนะเอากางเกงไปเสริมด้วยเผื่อเดินไปแล้วเปียกถุงเท้าด้วยว่างั้นนี่คือความกังวล <laughs> คนมีลูกมีหลานเนาะ ชีวิต เราโชคดีมากๆนะคะที่มีพ่อปู่เนาะมีทวดที่คอยดูแลหลานแทนเพราะเราต้องมาทำงานอย่าลืมว่าภาระหน้าที่การทำงานสิ่งสำคัญนะคะงานที่นี่ไม่ใช่ว่าอยากจะลาเมื่อไหร่ก็ลาได้เนาะ แต่เราก็ต้องยอมรับนะแต่ดีนะเด็กที่เนี่ยยายจ๋ายอมรับเลยว่าเขาเกิดมาเขาอดทนสู้ความหนาวยิ่งยายดาตัวเล็กๆเวลาเขาเดินเนี่ยติ๊กติ๊กติ๊กเนี่ยสงสารนะ <laughs> ปู่เขาก็จะหิ้วกระเป๋าหิ้วของให้หมดเนาะ ตัวเขาก็จะจับมือไว้และวันนี้กระชับนะพูดบอกฝรั่งน้อยอย่าลืมน้องนะจับมือน้องไว้เดี๋ยวน้องปลิวไปกับลม <laughs> มาถึงที่ทำงานแล้วยังโทรกลับไปนะตอนนี้ก็เบานิดนึงแล้วนะคะ7โมง จะเข้า8โมงแล้วเนาะอ๋อ8โมงละเนี่ยเด็กกำลังเดินออกเลยก็หวังว่าหมู่บ้านยายจ๋า ฝนก็จะเบาหน่อยนะคะ <laughs> เนาะ เห็นมา ชีวิตหนีไม่พ้นความทุกข์ถ้าเราคิดมากนะคะไม่ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็จะทำให้เราทุกข์ใจแต่ถ้าเราปล่อยวางนะคะปง เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เด็กๆก็ผ่านมาได้นะคะอันนี้มันก็จะเบาใจลง ทุกคนต้องสู้ไม่ว่าเด็กผู้ใหญ่นะคะไม่เหมือนเมืองไทยเนาะเมืองไทยเรานะคะมีปู่ย่าตายายคอยช่วยเหลือมีรถคอยส่งพ่อปู่ยายจ๋าขับรถไม่ได้นะคะพี่น้องจ๋าเมื่อก่อนแกดื่มมากจักรยานตำรวจก็ไม่ให้ถีบเด้อ <laughs> โดนยึดใบขับขี่นะคะคนแก่เนาะ เคยแบบว่าเขากลัวอันตรายว่างั้นก็โดนยึดใบขับขี่ไปแม้กระทั่งจักรยานก็หมดสิทธิ์ <laughs> แต่แกก็อายุมากแล้วเนาะ80กว่า การดูแลลูกหลานก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายสำหรับปู่ แกก็มีความสุขนะคะ ใส่ใจ อีก2ปีลูกชายก็ได้เข้ามาโรงเรียนในเมืองก็คงจะได้ขึ้นรถเมล์พร้อมยายจ๋านะคะ ก็จะเหลือเจ้าตัวเล็กก็คือยาดาเนาะ ปู่ก็ดูแลกันไปนะคะ ก็หวังว่าปู่จะมีสุขภาพแข็งแรงอยู่กับเราแบบนี้ไปนานๆ พี่น้องจ๋า <laughs> วันนี้มานั่งดื่มกาแฟอุ่นๆนะ ทำวิดีโอนอกไม่ได้ ฝนโปรยๆลมแรงๆ <laughs> เดี๋ยวเปื่อยนะ โอ้ย โห เขาเรียกว่ายังไงอะ ดึงตัวเองออกจากความทุกข์ให้ไหวนะคะ เพราะเรานึกและถึงกังวล ถามว่าทำไมวันนี้ต้องฝนตก เราควบคุมมันไม่ได้ มันก็ทำให้เราทุกข์ เพราะฉะนั้นไม่ว่าสิ่งอะไรที่มันเกิดขึ้นกับเรานะคะ มันไม่ใช่เกิดขึ้นกับเราเพียงคนเดียว ทุกอย่างมันต้องผ่านพ้นไปได้ ควบคุมไม่ได้หนึ่งฝนตกดินฟ้าอากาศความตายนะคะ แม้กระทั่งปัญหาชีวิตที่เราไม่เคยคิดว่ามันจะเดินเข้ามา มันก็เกิดขึ้นได้กับทุกๆคน แต่เราจะปลงเนาะ และยอมรับมันยังไง ถ้าเราไม่ยอมรับเราก็จะแก้ไขไม่ได้ ธรรมชาติของชีวิต เมื่อไหร่เรานึกคำว่ามันก็โล่งในใจนะ ตอนนี้ยายจ๋าก็โล่งในใจว่าเนาะ ฝนไม่ใช่ตกแค่วันนี้ ลมก็ไม่ใช่แค่แรงวันนี้นะคะ ยาดามาอยู่ที่นี่ก็ตั้งแต่2ขวบครึ่ง เข้าโรงเรียนทวดก็จูงแขน ใช่ไหม ตั้งแต่2ขวบครึ่ง เขาก็ยังผ่านมาได้ ถ้าเรามองว่าเฮ้ยทำไมฝนต้องตกตอนลูกฉันไปโรงเรียน มันก็ยากที่จะควบคุม เราทุกข์ใจเปล่า นะ แล้วก็ทุกเรื่องราวเนาะ พี่น้องนะคะ ทุกๆท่าน หลายเรื่องราวที่เราเจ็บปวด เราแก้ไขไม่ได้ วันนี้เราก็ต้องปลง ย้อนกลับไปชีวิตที่ผ่านมา เราเจออะไรมาบ้าง เรายังผ่านมาได้นะคะ อยากบอกทุกๆคนว่าหนีไม่พ้น เพราะ1ความคิด 2ความหวัง 3ความตั้งใจที่อยากให้ดี แต่มันไม่ได้ดี อันเนี้ยน่าจะเป็นกันทุกๆคน ไม่ว่าหญิงชาย ไม่ว่าอยู่ไทยหรืออยู่เมืองนอก ยิ่ง นะคะ เมียฝรั่งที่มาอยู่เมืองนอกเนี่ย ความหวังสูง เหตุผลเพราะว่าหวังที่จะช่วยเหลือครอบครัว หวังที่จะทำให้มากกว่าเดิม หวังที่จะดูแลให้เต็มที่ในสิ่งที่เราไม่เคยได้ ไม่เคยมี แต่ เขาเรียกว่าได้แล้วก็ไม่เคยพอแก่ใจ ได้แล้วก็อยากได้เพิ่ม ให้เท่านี้ การเรียกร้องเพิ่มเติมก็ทำให้เราดิ้นรน จนนะคะจนหมดคุณค่าของการให้เนาะ อย่างเมื่อวานไปฟังวิดีโอพี่คนหนึ่งเนาะเข้าใจเลยว่าการอยู่เมืองนอกตัวคนเดียวเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าเราไม่รู้จักควบคุมนะคะพูดเลยยายจ๋าพูดเสมอแม้กระทั่งพูดกับแม่พี่น้องเหมือนกันอยู่เมืองนอกเนี่ยถ้าใช้เงินเหมือนไปเมืองไทยบอกเลยไม่มีความสามารถที่จะส่งเงินให้พ่อแม่ได้อันนี้คือความจริงยายจ๋าพูดกับแม่เหมือนกันนะคะอยู่ที่เนี่ยเราประหยัดเราอด อาทิตย์เป็นเดือนบางทีนะคะหลังจากซื้ออาหารไปไว้เป็นอาทิตย์แล้วเนี่ยเราเดินมาเนี่ย แทบไม่ได้ใช้เงินเลยนะ เนาะแทบไม่ได้ใช้เงินเลยยายจ๋ามาทำงานเดินเข้ามากินอาหารที่ทำงานกลับบ้านสามีซื้ออาหารทำอาหารที่สามีซื้อกับข้าวมาไว้เป็นอาทิตย์แช่ตู้ขังเป็นเดือนเดือนนะคะเพราะว่าที่นี่เราไม่มีโอกาสที่จะเดินไปเฉาะหากินง่ายๆเหมือนเมืองไทยนั่นคือความคิดถึงพี่น้องจ๋าแต่ถ้าเราไม่มีเงินเราก็ทำไม่ได้ นะคะแต่ถ้าเราไม่มีเงินเราก็ลำบาก ถ้าเปรียบเทียบ สิ่งดีมีเนาะทางเมืองไทยก็ความสุขกับการหากินง่าย นะอยู่นี่นะคะก็ความสุขกับการทำงานที่ได้เงินมากกว่าถึงแม้จะเหนื่อยถึงจะหนาวถึงแม้จะลำบากแต่ในหัวใจพวกเราก็ภูมิใจสู้ หัวใจพวกเราก็มีพลังที่จะทำเพราะอยากให้ครอบครัวมีความสุขอยากให้ชีวิตพ่อแม่พี่น้องของตัวเองดีขึ้น นะจากการที่ไม่มีอะไรเลยนะคะอันนี้ย้อนนึกถึงตัวเองเนาะภูมิใจในสิ่งนั้น นะแต่สิ่งที่เราลำบากทุกข์ยากพี่น้อง ไม่มีโอกาสได้เห็นและไม่มีโอกาสได้ช่วยเหลือเราเลย อันนี้คือสิ่งสำคัญที่คน เมียฝรั่งหลายๆคนปวดใจ นะคะเมียฝรั่งหลายๆคนที่ตัดสินใจสู้สร้างทำเพื่อให้ลูกหรือครอบครัวทางเมืองไทยมีความสุขแต่ตัวเองยอมรับ ตัวเองต้องสู้ตัวเองนะคะบอกตัวเองว่าฉันเก่งฉันไหว ฉันต้องสู้เพราะคนที่เรารักรอเราอยู่ในหัวใจ นะหลายๆคนเลือกเนาะ ทำงานหรือว่าเลือกต้องการที่จะทำเงิน นะแม้ตัวเองจะรู้สึกแย่ขนาดไหนก็ยอมเพราะรักครอบครัวมากกว่าตัวเองจริงๆแล้วชีวิตคนเราเนี่ย ดูแลไปด้วยกันนะคะดูแลตัวเราดูแลครอบครัวทำมันให้พอดีทำมันให้ตัวเองมีความสุขต้องไม่ จะต้องไม่เก็บความทุกข์ในสิ่งที่เราทำจนเกินไปจน แก้ไขอะไรไม่ได้นะคะ อันนั้นน่ะคือหัวใจที่ยายจ๋าได้พูดคุยแม้กระทั่งเมียฝรั่งได้แค่ชื่อ งานสบายเงินดีแต่ชีวิตแสนเศร้านะคะเพิ่งทำวิดีโอไปเนาะเมื่อวานนะคะขอสารภาพก่อน เมื่อวานยายจ๋ามาทำงานยายจ๋าทำวิดีโอแล้วนะทีนี้โทรศัพท์เต็มพี่น้องจ๋าโอ้ยความเร็วของยายจ๋านะน่าจะใจเย็นแล้วรอก่อนเห็นไหมเต็มพื้นที่เต็มใช่ไหมเซฟไม่ได้ ยายจ๋าก็ delete นะแต่ทีเนี้ย delete แบบไหนนะเพราะว่าเรารีบขึ้นไปทำงานมันขึ้นมาคงใส่จะบอกว่าลบหมดไหมไม่ได้มองนะคะโอเคทั้งหมดเลยเนาะยายจ๋าก็เลยต้องได้กลับไปนั่งคุยที่บ้านตอนเย็นนะคะสภาพเหนื่อยๆโทรมๆกลัวไม่มีวิดีโอออกให้พี่น้องเชีย <laughs> เห็นไหมอุปสรรคนะคะมีตลอดสำหรับเราเนาะแต่ นั่นไม่ใช่สิ่งสำคัญถ้า เรามีหัวใจที่อยากจะทำเนาะเรามีหัวใจที่สู้นี่ต่างหากคือสิ่งที่เราจะเดินหน้าไปได้นะคะการเล่าเรื่องพี่น้องยายจ๋าก็ บอกทุกท่านตรงนี้เลยว่าทุกเรื่องราวเจ้าของอนุญาตนะคะอยากบอกให้ทุกคนยอมรับชีวิตจริงเมียฝรั่งในต่างแดนมีสารพัดปัญหามีสารพัดนั่นคือความจริงและนั่นคือความทุกข์ในใจของทุกๆคน แต่ ทำไมนะบางคนก็แก้ไขบางคนก็ยอมรับชะตากรรมคิดว่าใช้หนี้ชีวิตแล้วก็สู้ต่อไป แต่สำหรับยายจ๋าอยากบอกทุกๆคนว่ายายจ๋าพูดเสมอกับพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนถ้าได้คุยกับยายจ๋านะ คำว่าหนี้ชีวิต คือพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าเราทำแล้วภูมิใจ เราก็ควรทำให้มันพอดีและดูแลหัวใจตัวเองไปด้วย อย่าคิดว่า ตัวเองเป็นได้แค่ผู้ให้ เราควรได้รับ นะคะ กำลังใจหรือ คำดีๆสิ่งดีๆและคุณค่าจากคนที่เราบอกว่ารักคนที่เราทำทุกอย่างแม้กระทั่งชีวิตเราก็ยอม นะยอมตายเพื่อเขาเนี่ย ไม่ว่าลูกไม่ว่าพ่อแม่นะคะยายจ๋าพูดเสมอ เรารักตัวเองซะบ้างเราดูแลไปพร้อมๆกันได้ ในแบบที่เราทำ ทำไมอ่ะหลายคนจะชอบลืมว่าเมื่อก่อนที่ยังไม่ได้ผัวฝรั่งอ่ะ พ่อแม่เป็นหนี้เป็นสินเราทำงานโรงงานหรือว่าทำงานรับจ้างอยู่บ้านก็ช่วยได้เท่าที่ช่วยยิ่งอยู่เมืองไทยมีสามีมีลูกมีครอบครัวเราก็ต้องดูแลครอบครัวตัวเองก่อนบางครั้งไม่ได้ให้พ่อแม่ด้วยซ้ำสมัยก่อนนะคะ แต่ทุกคนพอชีวิตล้มเหลวเลือกอนาคต พอขึ้นตาหน้าว่าเป็นเมียฝรั่งปั๊บ ทุกคน พร้อมที่จะดูแลครอบครัวแต่ทำไมถึงให้จนไร้ค่านึกถึงความยากลำบากของตัวเองบ้างไหมอันนี้ตัวยายจ๋าเองเมื่อก่อนก็ไม่ได้คิดหรอกนะคะคิดว่าตัวเองโชคดีมาอยู่ตรงนี้ก็ทุ่มทุ่มทุ่มเต็มที่แต่โอเคในระยะเวลา3ปีแรก5ปีแรกนะคะนั่นคือเรานึกถึงชีวิตเราไม่มีอะไรครอบครัวเราไม่มีอะไรเนาะเราห่วงเขาเราทำงานอยู่ตรงนี้ยายจ๋าไม่เคยคิดว่าตัวเองลำบาก เพราะชีวิตอยู่เมืองไทยไม่เคยมีวันหยุด นะคะไม่ว่าทำงานโรงงานหรือทำงานอยู่เขาค้อเลือกทำงานแบบผู้ชายขุดดินนะขึ้นแปลงผักจะหยอดเม็ดผักเหมือนผู้หญิงไม่ทำเพราะรายได้ถูก นะ งานบ้านงานไร่ตัวเองไม่ทำออกไปทำงานรับจ้างเหมา ดับเบิล ครึ่งนึงเป็นของเราครึ่งนึงจ้างคนไปทำงานช่วยพ่อแม่นะคะอันนี้ชีวิตตอนเป็นสาวเนาะคิดดู ถึงบอกว่าถึงวันนี้ยายจ๋าเป็นอีแจ๋วมีผัวที่ไม่รวยนะยายจ๋าก็ภูมิใจ ยายจ๋าไม่ได้ว่าตัวเองลำบาก มันเป็นพลังมากกว่าเราได้มากกว่าแล้วเรายังเหลือให้กับตัวเองแต่สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นเพราะมันเริ่มต้นจากพ่อแม่ครอบครัวเราเช่นกันคือการแนะนำคือการวางแผนรู้จักแบ่งปันให้กับตัวเองเพราะการเรียกร้องของครอบครัวยายจ๋าอยู่ในขอบเขตนะคะ อยู่ในสายตาอยู่การวางแผนของแม่ยายจ๋าอันเนี้ยโชคดีของเราขอบคุณจริงๆนะคะที่เกิดเป็นลูกแม่เนาะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะมาพูดคุยกับแก้วกาแฟคาปูชิโน่เพิ่มเติมความอบอุ่นให้กับตัวเองขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเนาะ เราจะร้องเพลงข้างในนี้จะได้ไหมเนี่ย โทรหาเด้อจำเบอร์โทรน้องได้บ่ น้องจะเฝ้ารออ้ายโทรหาเวลาเลิกงาน มีเรื่องเว้านำอยากคุยสองคนเท่านั้น วันก่อนที่เราพบกัน คนหลายน้องเว้าบ่ได้ เสือใจแท้เด จึงเทใจคบเรื่อยมา เป็นที่ปรึกษาคอยปรับทุกเวลาวุ่นใจ จากพ่อแม่มา ที่พึ่งหนึ่งเดียวคืออายถึงตัวทำงานห่างไกล แต่ใจฮัก ลืมเนื้อลืมซีนพี่น้องจ๋าเนาะสุดท้ายนี้ขอทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะร้องเสียงดังไม่ได้อยู่ในที่ทำงานหลังครัวพี่น้อง ไปไปค่ะอีแจ๋วทำงาน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ถ้าชอบก็ฝากคอมเมนต์เนาะฝากเป็นกำลังใจสู้ไปด้วยกันนะคะ คนไทยไกลบ้าน หัวอกความทุกข์ความยาก ก็ได้มาพูดคุยเล่าสู่กันฟังนี่คือความจริงนะคะ ความจริงของชีวิตเมียฝรั่งค่ะ สวัสดีค่ะ อีแจ๋วสู้ๆ